สวัสดีอาจารย์ครับ
สวัสดีครับไปเดียวครับ
สวัสดีพี่น้องลำไยนะครับผม
สวัสดีครับ
ตอนนี้ลำไยครับดรอย่างที่เห็นข้างหลังนะครับ
ครับ
เริ่มดอกบาน
ครับ
แล้วก็ติดหัวไม้ขีดเล็ก ๆ กันมาแล้ว
ครับ
นะครับผมจากนี้นะครับพี่น้องลำไยที่ใจกันมาตั้งแต่ N คีเลตสีเขียว P คีเลตสีเหลืองเนาะ
ครับ
ตอนนี้จะเข้าสู่โหมด K คีเลตนะครับผมสีม่วง อยากจะให้ดรให้คำแนะนำกับพี่น้องเจ้าสวนลำไยภาคเหนือบ้านเฮานะครับ ว่าการใช้ K คีเลตเนี่ยเราจะเริ่มใช้ตั้งแต่ตอนไหน และที่สำคัญคือใช้ตัวเดียวจนถึงเก็บเกี่ยวผลผลิต
ถูกต้อง
เอาอยู่ไหมตัวนี้ตัวเดียวนะครับผมขอดรลงรายละเอียดให้หน่อยครับ
ครับ ครับ ตอนนี้นี่เข้าได้เข้าเข็มแล้วน้อยเดียวเนาะเพราะว่า
ครับผม
หลังจากที่ลำไยมันติดไปแล้วเนี่ยครับ
ครับ
การที่เราจะทำให้มันขยายขนาดเนาะให้ได้ราคาเนี่ยนะครับ
มันวัดกันที่ขนาดเนาะ
ถูกต้องครับตอนนี้มันวัดกันที่ขนาดเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้อย่างที่เราสะสมมาทั้งหมดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ อาหารไม่ว่าจะเป็นการสะสมแร่ธาตุต่างๆเพื่อมาใช้ในการผลิตลูกเนี่ยมันจะถูกมาใช้ในช่วงนี้
ครับ ครับผม
นะครับเพราะฉะนั้นส่วนสิ่งที่ผมแนะนำก็คือว่าเราจะต้องเสริมในส่วนของตัวที่จะทำให้ตัว ลำไยเขาเนี่ยนะครับมันเกิดการขยายตัวเนาะ
ให้ลำไยขยายตัว
ครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันผ่านคำว่าติดไปแล้วเรียบร้อยละ นะครับมันขึ้นมาเป็นหัวไม้ขีดแล้วอย่างที่เขาหัน
ครับ ครับผม
นะครับหลังจากหัวไม้ขีดเสร็จปุ๊บเนี่ย step ถัดไปเนี่ยก็คือการที่จะต้องทำให้มันขยายตัวนะครับแล้วก็สะสมอาหารเพื่อเป็นในส่วนของแป้งน้ำตาลนะครับ
แล้ว
ซึ่ง
เขาต้องการอย่างรู้เตอร์
จริงๆแล้ว
ลำไยต้องการธาตุอาหารอะไรในช่วงนี้
จริงๆลำไยนะครับต้องการ รองเสริมเป็นอย่างยิ่ง นะครับโดยเฉพาะแคลเซียมโบรอน นะครับ
ยังใช้แคลเซียมโบรอนอยู่ช่วงนี้
ถูกต้องครับ ถูกต้องยังใช้แคลเซียมโบรอนอยู่และที่สำคัญก็คือ จะทำยังไงก็ได้เนาะให้ ลำไยเนี่ยดึงโพแทสเซียมในดิน
ตัวเคนี่นะฮะตัวที่นักหลังอยู่นี่นะฮะที่เขาใส่ทางดิน
ตัวเคเนี่ยนะถูกต้องครับ เอามาใช้ให้ได้มากที่สุด เนี่ยครับอันนี้คือ ตามหลักวิชาการเนาะ
ก็ปกติมันก็ดูดขึ้นต้นของมันอยู่แล้วนี่ฮะ
ถูกต้องครับ
ครับ
ทีนี้ในแง่ความเป็นจริงเนี่ยนะครับการที่จะดึงโพแทสเซียมมาใช้ประโยชน์ให้ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยเนี่ย มันจะมีประเด็นก็คือว่าการใช้เนี่ยมันจะต้องมีธาตุอื่นๆเพื่อมาช่วยดึงนะครับ
ธาตุนั้นคืออะไร
ตัวหลักๆเลยตอนนี้ก็คือซิลิคอน
ซิลิคอน
นะครับซิลิคอนจะทำให้
นะครับผม
ดึงโพแทสเซียมมาใช้ประโยชน์นะครับนอก
ซึ่งอยู่ในเคคีเลนนี้แล้วใช่ไหมครับผม
ถูกต้องครับ เพราะฉะนั้นผมกำลังจะบอกว่าในการ ปรุงเนาะเขาใช้คำว่าปรุงเนาะ
ครับ
ปรุงในส่วนของอาหารสำหรับพืชโดยเฉพาะ ในส่วนของลำไยที่กำลังจะทำ ลูกเนาะ
ทำลูก
อันนี้เขาว่า step นี้ก็คือ step ทำลูกละ
โค้งสุดท้ายเนาะ
โค้งสุดท้าย
โค้งสุดท้ายกันแล้วนะครับ
นะครับเพราะฉะนั้นการจะทำลูกเนี่ยนะครับขยายลูกจริงๆปุ๊บเนี่ยนะครับ ใน K-คีเลตเนี่ย
ครับ
ที่เป็นคีเลตแคลเซียมโบรอนนะครับคีเลตซิลิคอนทั้งหมดเนี่ยนะครับ อยู่ในขวดสีม่วงนี้แหละครับ
เท่าที่ผมฟังดรดูก็คือว่าช่วงนี้ตั้งแต่ลำไยทั้งหัวไม่ขีดไปจนถึงเก็บเกี่ยวผลผลิตเขายังต้องการธาตุรองธาตุเสริมอยู่หลายๆตัวนะอยู่และที่สำคัญคือที่มันต้องการเยอะๆคือแคลเซียมและโบรอน
ถูกต้องครับ
ใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ
แล้วต้องมีซิลิคอนเพื่อจะดึงเคโพแทสเซียมที่อยู่ในดินตัว
ถูกต้องเอามาใช้คู่กัน
ปุ๋ยนักหลังนั้นขึ้นมาใจให้มันขยายผล
ถูกบางทีใส่ปุ๋ยไปไหนเดียว ลำไยไปกินปุ๋ย ดึงขึ้นมาได้แบบเต็มที่ แต่การให้อาหารเสริมทางใบ
ครับ
k-คีเลตเนี่ยจะช่วยในการดึงเข้ามาได้อย่างเต็มที่ครับ
ซึ่งอยู่ในนี้แล้วทั้งหมดนะครับพี่น้อง
ถูกต้องถูกต้องครับ
อันนี้เรื่องผลลัพธ์อย่างนี้เราได้เห็นแล้วครับทีนี้เราอยากจะรู้ว่าความประหยัด
1 ต่อ 1,000เหมือนเดิม
ครับ 1 ต่อ 1,000หรือว่า200 ซีซีต่อน้ำ200 ลิตร
ถูกต้องครับ
เหมือนเดิมนะครับผมผสมยาฆ่าแมลงได้ผสมจับใบได้ปกติเนาะดรเนาะเคยมีเคสที่ไปดูที่เปิ้นใจ
ถูกต้องครับ ปกติครับ
k-คีเลตที่อำเภอจอมทองนะครับผม
ครับ
ที่ตำบลขวงเปาของพี่สุจิตเนาะ ก็คือครั้งหนึ่งเปิ้นจะซื้อปุ๋ยซื้อยานี่ผมขออนุญาตเล่าให้ดรฟังตัวแล้วก็
ครับ
ปี้ลำไยนะครับผมที่กำลังจะเป็นหัวไม่ขีดกันนี่นะฮะ เปิ้นซื้อยาปุ๋ยครั้งหนึ่งเนี่ย1,000 ปลายบาท1,000 1,400 1,500 ซึ่งการซื้อครั้งหนึ่งเนี่ยเปิ้นจะใจพ่นได้3เตื้อ
ครับ สามรอบ
3 รอบ1,000 ปลายบาทนี่นะครับผม 1,000 1,400 1,500 เปิ้นพ่นกำ2ถังปรากฏว่าเปิ้นซื้อของเฮาแกลลอนเดียวแกลลอนนี้
ครับ ครับผม ครับ
2,000 นะครับผม5 ลิตรนะครับผมใจไปอยู่ถึงเก็บหน่วยครับ
โอ
เปิ้นคำนวณไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผม
้ ครับครับ
มันหลายเท่ามากนะครับผมที่เราย้ำเสมอว่าเรื่องผลลัพธ์ชัดประหยัดชัวร์เนาะธาตุอาหารพืชในรูปคีเลตอยู่ในนี้นะครับผม
จริงๆเขาออกแบบมาเนี่ยออกแบบให้เจ้าสวนเนี่ยลดต้นทุนครับไอเดียว เจ้าสวนลำไยเขาต้องลดต้นทุนครับ
ครับ
เพราะตอนนี้เขายังคาดการณ์ในเรื่องของ ราคาอย่างมาได้เนาะเพราะฉะนั้นสิ่งเดียวที่เขาทำได้ก็คือการลดต้นทุนตรงนี้ครับ ตัว Nava K ตัวนี้จะเป็นตัวตอบโจทย์ในเรื่องของการลดต้นทุน
แม่นครับผม
แต่ประสิทธิภาพยังคงเดิมนะครับ
ผลลัพธ์ชัดประหยัดชัวร์
ประสิทธิภาพ อันนี้คือเป็นเรื่องสำคัญเนาะ
ถ้าเราแปลงหน่วยงามหมกใดแต่ต้นทุนสูง
ครับ ครับ ก็มาได้
ก็
ก็มามีประโยชน์ครับ
บ่มีประโยชน์เหมือนกัน
มามีประโยชน์ไอเดียวครับมามีประโยชน์
เราแปลงให้มันงามได้แล้วก็คุมต้นทุนได้อันเนี้ยสุดยอด
เพราะตัวนี้มันใช้แค่ตัวเดียวไอเดียวมันต้องผสมแล้ว
ตัวเดียวนะครับผมทางใบเนาะแคลเซียมต้องมาละโบรอนสาลายอะมิโนไคโตซานซิงค์แม็กสังกะสีซัน
ครับ ต้องละ
ใดๆนี่
อยู่ในนี้หมดละ
อยู่ในนี้หมดนะครับผมอันนี้คลิปนี้สำหรับพี่น้องลำไยเขานะครับเนอที่กำลังเริ่มขึ้นหัวไม่ขีดนะครับผมก็ต้องขอบคุณท่านรองศาสตราจารย์ดร.ระพีพันธ์แดงตันกีนะครับประธานหลักสูตรการจัดการเกษตรอินทรีย์ของวิทยาลัยนานาชาติมหาลัยแม่โจ้ของเขานะครับผมคลิปนี้ขอบคุณอาจารย์นักๆนะครับขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณครับไอเดียวครับขอบคุณครับ
ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ